โอ้โหครับ มันได้เวลาจริงๆนะฮะ ต้องทำคลิปกาชาและดู โอ้โหสัตว์แดงนะฮะโอ้โหเกิน พี่ๆสุลต่านเขามากันแล้วนะครับ โอ้โหเสือ เฮ้ย เยอะจัดอะ <laughs> งั้นคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของกาชานะครับ นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วแต่ละอย่างเนี่ยมีความสำคัญยังไงและถ้าเพื่อนๆนะครับสายรีหรือสายเติมเนี่ยนะครับควรหาอะไรก่อนนะฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกาชาเลยดีกว่านะครับดุไหมมีแห่ด้วย เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจาก อาเล้ง GiMiNG นะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับว่ากาชาเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับ ความจริงก็เดี๋ยว <laughs> ความจริงเกมนี้มันมีกาชาหลายแบบมากเลยนะครับผมขอไม่รวมพวกกล่องสุ่มอุปกรณ์ธรรมดาแบบพวก อุปกรณ์สวมใส่รวมถึงอุปกรณ์แบบว่าสุ่มวัตถุดิบอะไรเงี้ยผมไม่รวมเนาะผมขอรวมเป็นพวกสัตว์ขี่เครื่องร่อนนะครับแล้วก็ดาบ skin ดาบแล้วก็ตัว ธาตุนะครับ นะฮะถ้าหลักๆต้นเกมมาเลยเนี่ยนะครับประมาณผ่านบทในเรื่องหนึ่งนะครับเราก็เดี๋ยวขอดูนะดูโพยแป๊บนึงต้องดูโพยนะฮะเราทำโพยไว้แล้วเราต้องดูโพยนะฮะดูไว้ด้วยกันนะครับก็นี่นะสัตว์ขี่อ๋อทำเนื้อเรื่อง2ครับเนื้อเรื่องบท2แล้วก็ skin อาวุธทำเนื้อเรื่องบท5นะครับแล้วก็ ชุดคอร์สนี่ถือว่าเป็นกาชาไม่เป็นนะครับก็ บทอะไร บท1ไม่นับนะครับแล้วก็มีตัว อะไรนะธาตุนะครับเวล4 5ปลดล็อกนะครับ ส่วนสัตว์ขี่เครื่องร่อนนะครับสัตว์ขี่เครื่องร่อนบท2แล้วก็มีอะไรนะ skin อาวุธนะครับบท5นะครับได้ใช้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเค เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากสัตว์ขี่ก่อนนะครับไป skin สัตว์ขี่ก่อนเลยนะฮะก็ สัตว์ขี่เนี่ยจะมี tier ทั้งหมดไม่นับแล้วกันขอพูดเป็นสีนะครับมีสีขาวสีเขียวสีฟ้านะครับแล้วก็สีม่วง สีทองแล้วก็สีแดงนะครับ ทองกับส้มนี่ผมขอเรียกเป็นอันเดียวนะครับก็ตั้งแต่ tier ล่างเนี่ย ต้องบอกงี้จุดเด่นของสัตว์ขี่นั่นก็คือการโจมตีเร็วนะครับบวก stat โจมตีเร็วเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ stat ลดไล่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถ้า tier สูงขึ้นมามันจะมีพวกออฟ stat เสริมเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะตั้งแต่สีขาวจนถึงสีฟ้าเนี่ยออฟพื้นฐานจะคล้ายๆกันเลย หมายถึงพวกออฟเสริมที่นอกเหนือจากตีเร็วและลดไล่เนาะคล้ายๆกัน แต่พอมาสีม่วงเนี่ยครับมันจะมีบวก stat พวกลดความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์กับความเสียหายเป็นตัวเลข แล้วก็มีค่าบวก max HP เนาะนะครับพวกนี้นะครับก็แล้วแต่ตัวนะครับว่าแต่ละตัวจะบวกมากบวกน้อยเท่าไหนเนาะนะครับแล้วก็นี่เนาะเนี่ยอันนี้คือสัตว์ม่วงนะครับ พาดูนะครับ แล้วพอมาสีทองเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับต่างกันแค่2 stat ล่างเนาะอย่างอันนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ PVP นะครับอาจจะไม่ได้แปลให้ดูเลยนะครับก็เนี่ยมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วก็อย่างสีแดงก็คล้ายกันนะครับแต่มี stat พื้นฐานมี stat เสริมเพิ่มเติมมาเป็นเปอร์เซ็นต์อีกเนาะนะครับก็แต่ละขั้นเนี่ยถามว่าต่างกันเยอะไหมผมว่าต่างกันพอสมควรเลยนะอย่างสีขาวใช่ไหม 10% โจมตี นะ speed โจมตีเนาะแล้วก็สีเขียว 30นะจาก10เป็น30นะฮะโอ้เยอะนะแล้วก็สีเขียวเป็นสีฟ้า เป็น80นะฮะครึ่งๆเลยนะ นะสีฟ้าไปสีม่วงนะครับ อันนี้เพิ่มขึ้นมาประมาณ 50% นะครับ ก็ต่างกันเยอะอยู่นะสีม่วงไปสีทองครับอ๋อเพิ่มขึ้นมาอีก 50% นะครับแล้วก็ สีทองไปสีแดง โอ้เพิ่มขึ้นมาเกือบ100นะครับเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับก็เนี่ยหลักๆจะเป็น stat โจมตีเร็วแล้วก็ ลดไล่นะครับซึ่งสำคัญมากๆเนาะโดยเฉพาะเกมที่เน้นฟาร์มมอนเนี่ยนะครับสำคัญมากนะครับอันนี้ก็คือสัตว์ขี่เดี๋ยวให้ดูสีแดงอีกรอบนึงนะครับโอ้มีเสือนะครับมีกิฟฟอนนะฮะโอ้โห เท่เหมือนตอนต้นคลิปเลยที่เขามายืนโชว์กันนะ อะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมด นะฮะโอ้โหกิเลนต้องกิเลนไหมมังกร วิ่งได้เหรอกิเลนแหละโอ้โหสิงโตอยากได้สิงโตสุดแล้วครับสวยมากนะครับ โอ้แล้วพวกสีทองก็สวยนะออร่าสวยดีโอ้ยน้องอันนี้อะไรสกังอ่ะต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> บีเกิลนะครับ สัตว์ขี่นะครับ ให้ดูสีทองพอเนาะสีม่วงไม่ต้องดูเยอะ <laughs> นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอน global เปิดกันนะครับโอเคนะครับพวกนี้หมีนะครับม้าหมาโอ้หมาตัวนี้ก็เท่นะ dark ดีนะครับอันนี้หมีอุ้ยสวยนึกถึงอันนี้เลยอ่ะเจ้าหญิงน้ำแข็งอ่ะ <laughs> นะครับ นาเนียปะ อะไรพวกเนี้ยนะครับโอ้นี่สวยโอเคประมาณนี้ครับสัตว์ขี่นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว skin ดาบก่อนแล้วกัน skin อาวุธนะครับก็เกมนี้มีกาชาให้เปิดเนาะแล้วเวลาเปิดมันจะ random ทุกอาชีพเลยนะครับแต่ว่าเราสามารถกดเปลี่ยน อาวุธ skin ให้เป็นตรงกับอาชีพเราได้เนาะแต่ต้องเสียเพชรนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับก็ tier เนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับเมื่อกี้เลยก็มีขาวเขียวฟ้านะครับ ม่วง ส้ม เดี๋ยวทองเดี๋ยวส้มนะส้มแล้วก็แดงนะครับ <laughs> ก็จะมีประมาณนี้นะเนี่ยอันนี้คือทั้งหมดเลยนะครับ stat หลักๆของอาวุธ skin เนี่ย skin อาวุธเนี่ยก็จะเป็นพวกโจมตีพื้นฐานนะครับเดี๋ยวแปลให้อีกทีหนึ่งนะครับ พวกโจมตีเกี่ยวกับโจมตีแล้วก็ค่าความแม่นยำออกจำได้แล้วไม่ต้องแปล <laughs> นะครับแล้วก็แต่ละสีหรือแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็จะมี stat เสริมนะครับที่แตกต่างกันไปเนาะแล้วแต่ชิ้นนั้นว่าบวกอะไรนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไล่ดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละระดับเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมนะครับก็ ถ้าเป็นระดับล่างๆอาจจะดูเป็นชิ้นชิ้นเดียวพอเนาะนะครับอันนี้สีขาวนะครับ อุ้ยไม่บวกอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อ่ะ อยู่ข้างบนเหรอ ลากยาวเลยครับเนี่ย สีขาวอยู่ข้างบน อ่ะอันนี้สีขาวนะครับอันนี้ก็บวกแม่น2นะครับโจมตี50ใช่แล้วนะครับแม่น2โจมตี50เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจนะครับ เดี๋ยวพลาด Max Spirit อ่ะ อ๋ออันนี้ตีใกล้บวกตีใกล้ อันนี้บวกตีใกล้บวกตีแม่นยำ สีขาวไม่มีบวกโจมตีครับมีบวกแค่แม่นยำนะฮะ โอเคโอเคนะครับโอเคสีฟ้านะครับสีเขียวนะครับก็มีบวกโจมแม่นยำขึ้นมาแล้วก็มีโจมตีเพิ่มอันนี้คือโจมตีนะครับแล้วก็อันนี้สีม่วงโอ้ stat โจมตีเพิ่มขึ้นมา2นะครับแต่แม่นยำเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เยอะอยู่นะเป็น10เลยเป็น10เลยนะครับอันนี้เนี่ยที่เป็นกลมๆนี่คือแม่นยำนะครับแล้วก็สีม่วงสีฟ้าเป็นสีม่วงนะครับอ่ะโอ้นะครับแม่นยำเพิ่มขึ้นมาเป็น10เลยแล้วก็ ค่าโจมตีเพิ่มขึ้นมาเป็นเกือบ10เหมือนกันนะครับสีม่วงเนาะนะครับดูแรกตัวนี้นะคือแต้ม2แต้มของเกมนี้คือสำคัญมากเนาะแล้วพอมันเป็นหลัก10เนี้ยคือถือว่าเยอะมากนะครับอ่ะสีม่วงไปแล้วมาต่อมาสีทองแล้วกันสีทอง สีทองนะสีทองโอ้ก็ อย่างเท่อ่ะ สีทองเมื่อกี้จากเท่าไหร่อ่ะ สีม่วง จาก23นะครับเป็นเท่าไหร่ นะฮะเป็น30ก็เกือบ10เนาะเพิ่มขึ้นมาเกือบ10เนาะแต่พลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ นะฮะโอ้ เกือบครึ่งเลยเหรอจาก15มาเกือบ30เพิ่มขึ้นมา10กว่าเลยนะครับสีทองเนาะจากม่วงมาทองแล้วก็จากทองไปแดงกันนะครับ โอ้เพิ่มขึ้นมาเกือบ20นะแม่นยำเพิ่มขึ้นมา20นะครับแล้วก็อันนี้เนาะเพิ่มขึ้นมาอีกเกือบ20นะครับประมาณ18แต้มนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละ tier ด้วยนะครับคือสีหนึ่งเนี่ยสมมติสีแดงใช่ไหมมันก็จะมี tier ของมันนะครับถ้าแบบอยู่ล่างสุดก็จะ tier ต่ำสุดแบบ stat น้อยอะไรเงี้ยแต่อยู่บนอย่างเงี้ย stat มันก็จะเยอะนะครับอย่างเมื่อกี้45อันนี้50อะไรประมาณเนี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองสวมใส่ให้ดูอันนี้ skin นะครับ เดี๋ยวไล่สีทองแล้วกันนะครับ อาชีพอะไรอย่างเนาะนะครับสีทองเริ่มจากอะไรก่อนดีสีทองเริ่มจากกระทาพระ กระทาพระครับ นี่สวยมากเลยนะครับมากระทาพระไปแล้ว ต่อไปนักเวทครับนักเวท โอ้สีทองนักเวท นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็น นี่นักเวทอยู่แอด นี่ สีทอง อย่างเท่ฮะ นะฮะนี่แอดนะสีทองแอดนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นธนู โอ้เอาไหนดีเอาไหนดี เอาไหนดีอันนี้ดีกว่า ฟึบมาแล้วโอ้โหธนูทองอย่างสวยฮะ เนี่ยเปลี่ยนชุดโชว์ด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปดาบคู่เอาเป็นอันนี้แล้วกัน สึบ หรือว่าคิริโตะฮะ ดาบทองสวยมาก นะฮะแล้วก็ต่อไปดาบโล่ขอเป็นเอาแบบอลังการนะสีทองนี่เลย โอ้โหอินซีนะฮะดาบโล่อินซีนะครับ อุ้ยดาบจังสวยอะนะครับ อันนี้สีทองเนาะต่อไปหอกครับหอก อะไรดีนะ อันนี้ดีกว่าเนี่ยอยู่อันบนสุดเลยเทียร์สูงสุดเลย แถมได้ไหม <laughs> มันเท่ครับนี่หอกสีทองนะครับต่อไปดาบใหญ่ขอเป็นเท่ๆนะนี่นะครับ คือต้องอาชีพละอันจริงๆครับเพราะมันเยอะมากนะครับโอ้นี่ดาบใหญ่สวยมากนะครับ ต่อไปของแดงนะครับไล่ไปทีละอาชีพเลยนะอันนี้กระทาพระก่อนแล้วกัน นี่อันนี้กระทาพระ กระทาพระนี่จะสั้นกว่าของนักเวทนะอันนี้กระทาพระครับสีแดงนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็น ต้องเป็นนักเวทก่อนนะครับอันนี้ดีกว่า ลูกบอลโลกลูกโลกนะ สวยมากแถม <laughs> นะนี่คือสีแดงของนักเวทนะครับ ของแดงต่อมาแอดครับแอดเมื่อกี้ดูนี้ไปแล้วงั้นเป็นอันนี้แล้วกัน นี่ สึบโหคล้ายๆสีทองเมื่อกี้เลยแต่ว่าถ้าสีทองเมื่อกี้จะคล้ายนี้มากกว่าอ่ะนี่นะฮะแอด โอ้โหทรงจินอูต้องมาแล้วนะครับ ต่อไปธนูครับมาธนูนี่เลย ต้องสีนี้แดงไปด้วย โอ้ธนูแดงครับโอ้แดงแป๊ดนะครับแดงแป๊ดแถมให้หน่อยแล้วกันแถม มันเท่จริงฮะ ดูดิ พี่ๆสุลต่านครับสู้ๆครับนะฮะผมจะคอยเดินตามนะครับเดินตามไปดูนะโอ้ชุดสวยว่ะ <laughs> skin สวยจังอะไรเงี้ยโอ้ธนูอาวุธสวยจังครับพี่อะไร <laughs> นะมาอันนี้ดาบคู่ครับ ดาบแดงนะดาบแดง เท่จริงๆฮะสวยมากสวยมากนะครับแล้วก็ต่อไปดาบโล่อันนี้ละกันนี้น่าจะอลังการสุดละ สีแดง เอฟเฟกต์คือสวยมากเลยนะ มีแบบไฟใส่พ้ากับฟิปกับพริบเลย นะพี่ๆสุลต่านครับเอามาให้ได้ครับผมรอชมอยู่นะครับอ่ะต่อไปหอกครับหอก นี่หอก หอกแดงนะครับ โอ้โหแถมหน่อยกัน โอ้แถมอีกผมชอบหอกนะ ถ้าผมไม่เล่นแอดเนี่ยผมไปหอกนะครับ <laughs> นะครับ นะฮะอ่ะนี่ เริ่มใจหวั่นๆนะเซิร์ฟจะเปิดเอาไม่ใช่ อ่ะต่อไปดาบใหญ่ครับดาบใหญ่เดี๋ยวให้2อันแล้วกันนี่อันนี้ก่อน ดาบโคตรเท่อะ อลังการมาก นี่มันยิ่งกว่าดาบ Excalibur เลยนะฮะ สวยมากครับสวยมาก แถม โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ skin อาวุธเนาะก็เน้นๆหลักๆคือจะบวกพวกค่าแม่นยำแล้วก็ค่าโจมตีนะครับแล้วก็แล้วแต่ชิ้นนะครับแล้วแต่ tier มันจะมีพวก stat เสริมก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับไปประมาณนี้ครับอาวุธ นะครับต่อมานะครับเป็นเครื่องร่อนเนาะนะครับก็เมื่อกี้สัตว์ขี่กับอาวุธไปแล้วนะครับก็อันเนี้ยไม่มีกาชาขายนะครับส่วนมากจะได้จากกิจกรรมแล้วก็เอาพวกเครื่องร่อนที่มีซ้ำเนี่ยนะครับไป craft เอานะครับก็ถ้ากิจกรรมที่แจกเนี่ยในการสุ่มเนี่ยก็จะเป็นตัวดันบอสกิลนะครับนี่ตัวที่2เนาะปลดล็อกตอนเวล6นะครับก็จะเป็นกล่องสุ่มสัตว์สุ่มเครื่องร่อนนะครับพวกนี้นะฮะแล้วพอเรามีเครื่องร่อนอะไรพวกนี้นะครับได้ซ้ำเนี่ยเราก็ไป craft นะครับ craft เครื่องร่อนได้ เดี๋ยวพาไปดูครับ พี่ๆก็ได้ของแดงนะสัตว์ขี่แดงเขาไป craft เอ๊ะนี่เครื่องร่อนนะไม่ใช่สัตว์ขี่นะครับ อยู่ไหนนะ อันนี้นะครับพอดีไม่ค่อยได้เข้าบ่อย โอเคถึงแล้วนะครับโอเคจะเป็นพวกนี้นะครับอย่างเนี้ย สมมุติว่าผมอยากได้สัตว์แดงเนาะนะครับเราก็ต้องมา craft ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะสุ่มได้นะครับสุ่มนะฮะเนี่ยของส้มยังสุ่มต้องมาสุ่มนะของส้มกับของแดงนะครับซึ่งเราต้องเวลาจะสุ่ม ทำกล่องสุ่มตัวเนี้ยต้องหานะฮะต้องทำตัวนี้มานะครับในการ craft เนาะแล้วเราก็จะได้กล่องนี้ซึ่งกล่องนี้ก็ได้จากการที่เราเอา skin เครื่องร่อนสีทองอ่ะแบบซ้ำนะครับมาหลอมนะฮะมาหลอม กับตัวโมเรียนโอ้ใช้พันเลยนะครับแล้วมันถึงจะเป็นกล่องตัวนี้นะครับเพื่อเอากล่องตัวนี้ไปทำการ craft เป็นกล่องสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ความจริงเมื่อกี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะแต่ว่าเราจะสุ่มสัตว์แดงไงเราก็ต้องทำเอาเนี่ย2กล่องมาสุ่มสัตว์แดงนะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องดู global อีกทีนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้คือสัตว์ขี่นะครับเครื่องร่อนนะครับซึ่งเครื่องร่อนเนี่ยส่วนผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆเนาะเพราะว่า ตัว stat หลักๆของเขาอ่ะจะเป็นในเรื่องของการบวกค่าเปอร์เซ็นต์ในการคูณ EXP เนาะนะครับถ้าเป็นของสีฟ้าขาวมีไหมไม่มีขาวอ่ะ จริงต้องมีเนี่ยขาวก็จะบวกอยู่ที่ 6% สี เขียวก็อยู่บวกอยู่ที่ประมาณ 18% หรือ 20% เนาะแล้วก็สีฟ้านะครับบวกที่ประมาณ 32% นะแล้วพอมาสีม่วงนะครับสีม่วงก็จะบวกอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับ48นะครับแล้วก็สีทองหรือสีส้มเนี่ยบวกที่60นะแล้วก็แรสุดนะครับระดับตำนานเนี่ยจะอยู่ที่ 80% นะฮะโอ้มังกรนะฮะนึกว่า Game of Thrones นะครับอันนี้นะก็คือนะครับหลักๆคือได้จากตัวกิจกรรมอื่นๆนะครับในการสุ่มแล้วก็ได้จาก หลักๆที่มีก็คือเนี่ยบอสกิลนะครับบอสกิลคือมีแน่นอนนะครับ ตัวที่2เนาะก็ต้องมาตีกันทุกสัปดาห์นะครับให้หัวคิวเปิดให้นะครับแล้วก็มีอีกอันนึงนั่นก็คือระบบธาตุตัวธาตุตัวนี้เนาะก็เป็น สุ่มเหมือนกัน แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหาจากไหนได้บ้างเนาะแต่ว่ามันมีขายใน shop นะครับมีขายใน shop นะครับซึ่งมันจะสุ่มทั้งหมด5ธาตุนี่แหละนะฮะ shop อยู่ไหนนะ นี่นะครับแต่ว่าระบบธาตุเนี่ยปลดล็อกตอนเลเวล 45 นะครับถึงจะได้สุ่มได้นะครับก็ตัวนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด5ธาตุนะครับแล้วก็สุ่มดาวของแต่ละธาตุซึ่งแต่ละธาตุเนี่ยมันจะให้แต้มนะครับ เนี่ยนะครับแต่ละอันเนี่ยมันจะมี stat บวกเนาะแล้วก็ต้องใส่กับเฟืองตรงนี้ตรงกลางนะครับต้องสุ่มเฟืองก่อนให้มันได้เลเวลแล้วก็ยิ่งเลเวลสูงเนี่ยอย่างนี้เลเวล2นะครับมันก็จะออกมาเป็นธาตุ2อันนะครับสมมุติเราถอด ไม่ใช่ต้อง double click เนี่ยเราสุ่มมาแล้วได้เป็นธาตุสีม่วงเนาะเราก็หาสีม่วงมาใส่ครับนะครับแล้วเราก็จะได้ตัวเอฟเฟกต์ของสีม่วงตัวนี้ด้วย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เนี่ยมันก็ต้องเอามาใส่หา combo เนี่ยนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำคลิปแยกให้อีกทีนะกาชานะครับซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าละเอียดอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะมันมีเรื่องของ up level ตัวนี้แล้วก็ใส่ ธาตุนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว skin นะครับก็ลองดูกันได้นะครับว่าจะเปแพ็คไหนกันก็ทำแพ็ค คลิปแพ็คไว้ให้แล้วนะครับตัวอย่างของทางเซิร์ฟเกาหลีก็สามารถไปดูกันได้วันนี้เรื่องของ skin ก็ มาแนะนำประมาณเท่านี้เนาะยังไงก็ลอง สุ่มกันดูได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้พูดเรื่องเนาะว่าเราควรหาอะไรก่อนนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมแนะนำว่าให้หาตัว สัตว์ขี่ก่อนครับ เพราะอย่างสัตว์ขี่โดยเฉพาะถ้าเป็นสายฟรีสายรีกาชาเนี่ยคือสัตว์ขี่เวลาสมมติได้มาใช่ไหมเราสามารถเล่นได้กับทุกอาชีพเลยเนาะแล้วก็ ไปได้กับทุกตัวรองของเราเลยเนาะนะครับสมมติว่าเราจะเล่นธนูหรือเล่นแอดอะไรก็สามารถเอาสัตว์ขี่นั้นๆไปได้เลยขอแค่ระดับสูงแค่นั้นเองเนาะแล้วมันบวกโจมตีเร็วแล้วก็ลดไล่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าลองลงมาก็แนะนำเลยนะเป็นตัวเครื่องร่อนนะครับแต่เครื่องร่อนเนี่ยได้ยากนะครับน่าจะหาวิธีสุ่มยากเพราะนั้นก็สัตว์ขี่นะครับแล้วก็ อาวุธนะครับอาวุธนะฮะส่วนเรื่องธาตุค่อยว่ากันเพราะว่ามันอยู่ตอนเวล 4-5 เลยนะครับช่วงแรกถ้าใครจะรีหาก็อันดับ1เป็นสัตว์ขี่แล้วก็เป็นดาบนะแล้วก็เป็นอาวุธนะครับอาวุธนะฮะ บอกเลยว่าแจ่ม เพราะว่าถ้าเป็นอาวุธอ่ะถ้ามันไม่ตรงสายมันก็ขายยากใช่ป่ะแล้วก็ถ้าอยากจะสลับมันก็ต้องเสียเพชรนะครับเดี๋ยวต้องเติมเพื่อที่จะสลับธาตุเอานะครับแต่ถ้าของราคาแบบของแดงนี้น่าจะไม่ใช่ปัญหานะครับของพี่ที่มาซื้อเอาของแดงไม่ได้ของแดงต้อง ต้องรวมนะอย่างมากก็ของทองนะครับมีกาชาหานะครับก็ลองดูได้นะครับเผื่อจะเป็นเส้นทางหาเงินให้นะครับบอกเลยเหมือนการถูกหวยอ่ะเกมกาชาเกมนี้ฮะไม่ได้ออกง่ายๆเลยนะก็ลองสุ่มดูได้ครับขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์มาถามได้แล้วก็นะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็พิมพ์มาบอกกันได้วันนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว